โรงพักไหนวะ โรงพักไหน โรงพักไหน
โคกสูงครับ
เมาใช่ไหมเมามาใช่ไหม ใช่ไหม
มาแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อะไร
พอดีเป็นงานศพ
กูผ่านไปแล้วรอบมึงตั้งแต่ตรวจความพร้อมอ่ะมึงก็ไม่ออกมายืน ก็ไม่ กูตรวจไปแล้วรอบนึงต้องพักนึงแล้วกูออกมาไม่มายืนด้วยกูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาจะมาแวะดูว่ามันเป็นยังไง กูเขย่ากูยืนดูตั้งนานแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยจับบีบมึงก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ขจรศักดิ์ขจรเกียรติ ใครควบคุมเอง ใคร
ตั้งสอน
ฮะ
ด่วนครับ
หยิบโทรศัพท์ไปนะ